รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ รถ โอ้โห สภาพป้ายแดงนะ รุ่นท็อปสุด HAVAL H หก นะครับ ขายถูกที่สุดในประเทศไทย ให้ไปเช็คราคาท้าพิสูจน์ก่อนเลยว่ารุ่นนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีกี่คันเขาขายกันเท่าไหร่ ผมมั่นใจว่าผมขายถูกที่สุด แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ วันนี้ผม My Boy นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีรถที่น่าสนใจมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรุ่นนี้เลยแบรนด์น้องใหม่จากจีนนะครับ Great Wall Motor นะครับกับรถที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่กี่ปีนะครับสำหรับ HAVAL H หก HEV นะครับและคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดด้วยสำหรับ หนึ่งจุดห้า Ultra นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียกได้ว่ารถใหม่รุ่นนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตีกลมๆประมาณล้านสามห้านะล้านสามห้าแล้วก็คันนี้รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงมีเล่มพร้อมเลยนะครับแล้วก็ไมล์วิ่งมาแค่ ห้าหมื่น โลนะต้องบอกเลยว่าสำหรับในตลาดรถมือสองนะครับรถที่มาเป็นมือสองรุ่นนี้ยังมีน้อยมาก ส่วนใหญ่เขาก็จะขายกันอยู่ประมาณ เก้าแสนสามหมื่น เก้าแสนห้าหมื่น เก้าแสนเก้าหมื่น ประมาณนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ ผมจะขายถูกที่สุดเลยก็คือขายถูกที่สุดในประเทศไทยให้ไปเช็คราคาท้าพิสูจน์ก่อนเลยว่ารุ่นนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีกี่คันเขาขายกันเท่าไหร่ ผมมั่นใจว่าผมขายถูกที่สุด แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ว้าวแน่นอนนะให้สิทธิ์คนจองก่อนเท่านั้นนะครับใครที่จองก่อนผมให้สิทธิ์ก่อนเลยจองซ้อนไว้ได้นะเผื่อกลัวว่าคนแรกหลุดมาจะได้เป็นของเรา แต่ให้สิทธิ์คนที่จองก่อนเท่านั้นนะครับและมีบริการเซ็นสัญญาและส่งมอบรถถึงหน้าบ้านทั่วไทยนะครับ ไม่ใช่ว่ารถอยู่อุบลเนี่ยต้องเฮ้ยคนอุบลหรือจังหวัดใกล้เคียงซื้อนะครับที่ไหนก็ซื้อได้ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับเซ็นไปเซ็นสัญญาได้ถึงบ้านแล้วก็สัญญาผ่านอนุมัติส่งรถได้ถึงบ้านเช่นกันนะครับสำหรับ เต็นท์มงคลคาร์เซ็นเตอร์เราจัดให้ได้นะครับสำหรับคันนี้รุ่นท็อปสุด HAVAL H หก นะครับ ดูยังไงนะครับต้องบอกว่าออปชันของ HAVAL ที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าออปชันให้มาดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออปชันเรื่องสมรรถนะต่างๆเนี่ยให้มาโอเคเลยและเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากนะครับสำหรับ HAVAL H หก ถึงจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำการตลาดในเมืองไทยได้ไม่นานนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Ultra นะครับก็คือกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับกระจังหน้าโครเมียมเนี่ยดูง่ายๆเลย แล้วก็ออปชันภายในนะครับจะมีตกแต่งเป็นสีทองสี rose gold นะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Lane นะครับ ออปชันบอกเลยว่าคือผมจะไม่พูดถึงออปชันเยอะเพราะว่าออปชันถ้าให้ไล่แบบเป๊ะๆเนี่ยมันมีเยอะมากแต่ผมเคยไปรีวิวตอนตอนที่รุ่นนี้เปิดตัวที่ Great Wall Motor เลยนะเดี๋ยวผมจะ แปะไว้ท้ายคลิปนะครับถ้าใครอยากดูออปชันแบบเต็มๆเนี่ยไปดูคลิปนั้นได้แต่วันนี้ผมจะมาเน้นในเรื่องของตัวรถนะครับแล้วก็เรื่องราคาที่ผมขายถูกที่สุดในประเทศไทยเนี่ย แปดแส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยว่ามันมีดียังไง หลายๆคนอาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมเราถึงขายถูกที่สุดทำไมไม่ขายเท่าคนอื่น ก็คือคันนี้นะครับเป็นรถที่ผมซื้อเข้าหน้าร้านนะก็คือเจ้าของเขามาขายที่ร้านเพื่อจะไปเปลี่ยนคันใหม่นะครับก็เลยเอาคันนี้มาขาย ก็เลยเอามาขายถูกๆจัดโปรโมชั่นเน้นไวนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และราคานี้ซื้อสดไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อสดก็ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับ ออปชั่นเซ็นเซอร์รอบคันกล้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยออปชั่นให้มาครบอยู่แล้วนะครับ มาดูสำหรับตัวยางกันบ้างนะครับล้อแม็กตัวยางล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กขนาดสิบเก้านิ้วนะล้อแม็กอลลอยสิบเก้านิ้วแล้วก็หน้ายาง สองสองห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเก้า นะครับส่วนยางเป็นยางกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็รถปี ยี่สิบเอ็ด ยางปี ยี่สิบเอ็ด ก็ติดจากตัวรถมาเลยนะครับแม็กสวยๆสีเทาตัวนี้ มีบันไดข้างนะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาอย่างที่ผมแจ้งไปเดี๋ยวเรามาดูภายในนะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องโครงสร้างหลักของตัวรถนะรับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะหลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยทำไมขายถูกรถมันชนหนักมาหรือเปล่าพลิกคว่ำน้ำท่วมมาหรือเปล่ารถมีปัญหาหรือเปล่าไม่มีนะครับแต่ว่าเรามาขายถูกๆเป็นโปรโมชั่นให้ลูกค้าถือว่าเป็นคืนกำไรให้ลูกค้านะครับสำหรับใครที่เลือกซื้อคันนี้ก็อย่างที่บอกว่าให้สิทธิ์คนจองก่อนนะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับรถโอ้โหสภาพป้ายแดงนะมาดูกันนะภายในนะครับตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีขาวแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยและอย่างที่บอกว่าเนี่ยภายในถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับจะมีตกแต่งเป็นสีทอง rose gold แบบนี้มาให้นะครับไม่ว่าเป็นคอนโซลหน้า พวงมาลัยต่างๆนะครับ อ่านี่ตัวเกียร์นะครับตัวเกียร์จะไม่ใช่แบบคันเกียร์เหมือนรถทั่วไปนะครับจะเป็นตัวให้หมุนนะครับหมุนเข้าเกียร์ได้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับสำหรับ HAVAL เอช หก ไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆเลยนะ นี่อันนี้ชื่อรุ่นนะครับ เอช หก HEV เป็นไฮบริดนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ไฟท้ายเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์นะไฟท้ายจะยาวมาเลย อ่ะด้านท้ายนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะครับมีแผ่นบังสายตาให้นะนี่ปึ๊บ อ่า เวลาที่เราปิดไว้ถ้าไม่ต้องการเราก็เปิดไว้ อุปกรณ์นะครับ ด้านหลังจะเป็นแบตเตอรี่นะครับอุปกรณ์ชุดปะยางฉุกเฉินนะครับเนี่ย ปั๊มลมชุดปะยางฉุกเฉินแล้วก็อันนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับตั้งไว้เวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน เหตุผลที่เข้าแบตเตอรี่ไว้ด้านหลังเนี่ยก็คืออย่างแรกคือดูแลรักษาง่าย maintenance ง่ายนะครับไม่ต้องเอ่อไปไว้รวมกันกับเครื่องยนต์แล้วก็อีกอย่างคือมันไม่ร้อนนะครับเพราะเครื่องยนต์ร้อนอยู่แล้วแล้วถ้าแบตเตอรี่มาอยู่นี่มันก็จะไม่ร้อนนะครับ มีถาด ถาด วางของให้นะครับอันนี้ก็เจ้าของเก่าแถมมาให้ผมก็เอาให้ไปเลยนะครับพร้อมกับตัวรถเลย เนี่ยไฟท้ายเขาสวยมากเลยนะครับ ถ้าดูดีๆเนี่ยไฟท้ายจะดูเหมือน Porsche เลยนะ ไฟท้ายแบบยาวมาเลยเป็นเส้นยาวมาเลยนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีจุดเตือนมุมอับสายตานะครับ เวลาที่มีรถอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังเราเนี่ย เวลาให้เราจะจะเลี้ยวเนี่ยเขาจะเตือนตรงนี้ไว้นะครับ เป็นไฟขึ้นมาว่าเฮ้ยยังไม่ปลอดภัยนะ ถ้าจะเลี้ยวตอนนี้ Smart Entry นะครับ ก็คือเข้าออกเนี่ยกดปุ่มตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องกดกุญแจนะครับ กุญแจเป็นกุญแจรีโมท Push Start นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวพาชมออปชันเล็กๆ น้อยๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวนะ โอเค พวงมาลัย multifunction นะครับ ออปชันให้มาเยอะเลยทีเดียว เนี่ยสตาร์ทมานะครับ ก็เป็น HAVAL เอามาดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นสามร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรนะครับ ตีกลมๆ ห้าหมื่น โล ถือว่าใช้งานมาก็ไม่ได้เยอะมากนะ ก็พอดีปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ผ่านไป สอง ปี ปีละประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ จอนะครับ อย่างที่บอกว่ามี กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคัน คือออปชันเขาให้มาดีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยจอดนะครับ จอดตามช่องต่างๆ จอดซ้อนคัน จอดเรียงได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีถอยหลัง ห้าสิบ เมตรด้วยนะครับ ก็คือ เวลาเราขับเข้าไปในซอยแล้วเราถอยไม่ได้เนี่ย มันจะมีระบบที่ถอยตามที่เราขับเข้ามาเป๊ะเลย ห้าสิบ เมตรนะ ออปชั่นจอสัมผัสเนี่ยใช้ได้หมด ก็ไม่ว่าจะเป็นวิทยุบลูทูธนะครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่เนี่ย โหมดการขับขี่ก็มีถึง สี่ โหมดเลยนะ อ่า โหมดการขับขี่มีโหมดมาตรฐาน โหมดประหยัด โหมดสปอร์ต โหมดพื้นหิมะ นะครับ ก็แล้วแต่การใช้งาน แต่ว่าโหมดพื้นหิมะเราไม่น่าจะใช้แน่นอนนะครับ ในประเทศไทย อ่า เราก็แล้วแต่การใช้งานเลยนะครับ ตั้งค่าเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยได้เยอะมากนะ รายละเอียดมันเยอะจริงๆสำหรับ HAVAL เอช หก นะครับ ออปชันเยอะมาก ตั้งค่าทุกอย่างเกี่ยวกับตัวรถแทบจะได้หมดเลยนะครับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อได้นะครับ โอเค ระบบปรับอากาศเนี่ยเราก็ตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะ ว่าจะเอา เอ่อช่องลมตรงไหน อุณหภูมิเท่าไหร่ เป็นอุณหภูมิสองฝั่ง สองฝั่งด้วยนะ ก็คือฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งเนี่ย เราก็ปรับได้เลยความตามความชอบของแต่ละคนนะครับ โอเค มาดูตัวเกียร์นะครับ ตัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แบบ แบบไฟฟ้าเลย หมุนปรับไฟฟ้าได้เลยนะครับ เนี่ย หมุนได้เลย ถ้า P ก็กดตรงนี้ อ่า ตัวนี้เป็นเกียร์ Dual Clutch นะครับ ก็ ขับดี smooth เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ โอเค ทีนี้ พาไปชมรายละเอียดห้องเครื่องยนต์หน่อยนะครับ พวก Cruise Control ทุกอย่างมีครบนะครับ พวงมาลัย multifunction พวงมาลัยหุ้มหนัง สาม ก้านนะ นี่ สีทอง rose gold นะครับ คือออปชันมันให้มาจัดเต็มอยู่แล้วนะ และรถใหม่เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าไม่ใช่แบบ ไม่แพงนะ รถใหม่ก็เกือบล้านสี่นะครับ แต่ว่า คันนี้ผมขายถูกมาก แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คือขายเท่า Fortuner เลยนะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์กันหน่อย confirm ความเดิมให้นะ นี่อันนี้คือยังไม่ได้ดับรถนะครับ เสียงเงียบมาก ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลย เพราะเป็นรถไฮบริดนะ อย่างที่บอกนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับ พ่วงกับมอเตอร์แบตเตอรี่ให้พละกำลังสูงสุดเนี่ย สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า บอกเลยว่าแรง แรงมากนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย เพราะว่าเป็นรถไฮบริด มาดูความเดิมนะครับ น็อตฝากระโปรง ไม่เคยมีรอยขัน ไม่เคยมีรอยขยับ เอางี้ confirm ให้เลยว่ารถสวยเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม และสีเนี่ย ไม่เคยทำสีสักชิ้นเลย เดิมๆจริงๆนะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ต้องรีบตัดสินใจแล้วนะครับ ช้าไม่ทัน บอกเลยช้าไม่ทันนะครับ สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับ สามารถติดต่อมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับไฟแนนซ์ก็ได้ หรือต้องการซื้อสดก็ได้เช่นกัน หรือว่าอยากอยากดูส่วนไหนของตัวรถเพิ่มเติมเนี่ย สามารถโทรมาสอบถามผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า สาม ศูนย์ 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 นะครับ หรือ LINE ID Mindboy ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม ผมแปะไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจคันนี้ต้องรีบเลยนะครับ เข้าโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลย เพราะว่าราคานี้ช้าไม่ทันแน่นอน อย่างที่บอกว่าขายถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ และรถมือสองก็มีไม่กี่คันด้วย และสีนี้เป็นสีที่ ขายดีมากนะของ HAVAL H หก เป็นสีที่ขายดีที่สุดเลยของ HAVAL H หก นะครับ สีเทาตัวนี้เป็นสีเทาดำ ดูแลรักษาง่าย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อย่างที่ผมบอก แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะครับ รถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ คลิปต่อไปจะมารีวิวคันไหนให้ชมก็ต้องรอติดตามกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ